ผู้หญิงคนนี้กำลังเติมน้ำมันอยู่ แต่ทันใดนั้นเอง เธอก็ notice ถึงผู้ชายคนหนึ่งหน้าตาน่ากลัวมากกำลังวิ่งมาหาเธอ เขา tackle เธอลงไปที่พื้นนะครับ แล้วก็พยายามที่จะบีบคอ เพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์นะครับก็มาช่วยไว้ แต่ก็ดูเหมือนว่าสู้พลังของไอ้เจ้าปีศาจนั้นไม่ไหวนะครับ ผู้หญิงนี่รีบหนีเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ แต่ก็ดูเหมือนว่าชายหนุ่มหน้าตาน่ากลัวเนี่ยก็ไม่ปล่อยเธอไว้นะครับ วิ่งตามเข้าไปยัง convenience store เธอพยายามที่จะ flee หนีไปนะครับ แต่ว่าห้องนะครับประตูดันล็อก แต่ทันใดนั้นเองนะครับเพื่อนบ้านนะก็มาช่วยไว้ได้ทัน เธอเลยใช้โอกาสนี้นะครับรีบวิ่งไปที่รถของเธอเพื่อที่จะขับรถหนี แต่ทันใดนั้นเองชายก็วิ่งตามมานะครับก็ smash เข้าไปที่กระจกเลย เธอช็อกมากนะครับแล้วก็รีบสตาร์ทรถหนีไปเลย แต่ก็ดูเหมือนว่าชายคนนี้จะไม่ยอมปล่อยเธอไปง่ายๆ ยอมแม้กระทั่งวิ่งตามรถของเธอ ทันใดนั้นเองเขาก็โดนชนนะครับที่ intersection สี่แยกไฟแดง ทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงโดนไล่ล่า เรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันก่อน เธอประหลาดใจมากที่นักเรียนในห้องของเธอเนี่ยไม่มีใครมาเรียนเลยยกเว้นอเล็กซ์ เพราะว่าคืนก่อนหน้านั้นตอนตีสองสิบเจ็ดนะ เด็กทุกคนในละแวกนั้นนะครับออกจากบ้านมาแล้วก็ทำท่าแบบเนี้ยเสร็จแล้วมุ่งหน้าไปที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ โดยพร้อมเพรียงกันเหมือนมีจุดประสงค์อะไรบางอย่าง เสร็จแล้วทุกคนก็ vanish นะครับ หายตัวไปจาก surveillance feed นะครับ หรือว่ากล้องวงจรปิด ในฐานะที่เธอเป็นครูประจำชั้นของเด็กห้องนี้นะครับ เธอจึงเป็นคนแรกที่ต้องไปให้ปากคำ ทุกคนสงสัยว่าจัสตินจะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์หายตัวไปของเด็กๆทั้งหมด สิบเจ็ด คน อยู่ดีๆ เธอก็ได้รับ abusive call นะครับ สายที่โทรมาขู่เพื่อที่จะฆ่าเธอ แถมรถของเธอเนี่ยยังโดนเขียนว่า witch นะครับนางแม่มด เธอเลยเดินทางไปที่บ้านของอเล็กซ์นะครับเพื่อที่จะ investigate ด้วยตัวของเธอเอง พอไม่มีใครมาเปิดประตูนะ เธอก็เลยไปแอบส่อง แต่เธอก็ต้องตกใจนะครับ เมื่อสิ่งที่เธอเห็นนั้นคือพ่อแม่ของอเล็กซ์นั่งแข็งทื่อราวกับเป็นซอมบี้ เพื่อที่จะสืบ clue หรือเงื่อนงำต่างๆ เธอเลยโทรไปหา ex boyfriend นะครับแฟนเก่าของเธอที่เป็นตำรวจ แต่ก็ดูเหมือนว่าทั้งสองคนเนี่ยได้เลิกกันไปแล้วนะ ผู้ชายก็ไม่อยากจะยุ่ง เธอเลยไป investigate เงียบๆคนเดียว แต่ดันเผลอหลับไปนะครับ ทันใดนั้นเองหน้าบ้านของอเล็กซ์อยู่ดีๆ ก็เปิดเอง แม่ของอเล็กซ์นะครับเดินมาพร้อมกับถือมีด เสร็จแล้วก็แอบเข้ามาในรถ และตัดผมเธอไปอย่างลับๆ วันต่อมาในขณะที่เธอกำลังเติมน้ำมันอยู่นั้น เพื่อนบ้านของเธอที่ลูกหายไปน่ะ ก็เข้ามาคุยด้วย เขาบอกว่าเนี่ยเขาไปเช็คกล้องวงจรปิดทุกบ้านมาเรียบร้อยแล้วนะ กลับกลายเป็นว่าเด็กทุกคนเนี่ยมุ่งหน้าไปยัง direction ทิศทางเดียวกันหมดเลย ในขณะที่เพื่อนบ้านกำลังแชร์ข้อมูลอยู่นะครับ เธอก็ต้องตกใจ เมื่ออยู่ดีๆ มีชายปริศนา อาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนเธอ วิ่งเข้ามาหาเธอ เธอไม่อยากจะเชื่อเลยว่า principal หรือว่าครูใหญ่อยู่ดีๆ ก็กลายมาเป็นสัตว์ประหลาด เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันก่อน อยู่ดีๆ มีผู้หญิงรูปร่างหน้าตาประหลาดมาขอเข้าพบที่โรงเรียน เธอบอกว่าเธอเนี่ยเป็นคุณยายของอเล็กซ์ และพยายามที่จะมาให้ปากคำกับครูใหญ่นะครับถึงเหตุการณ์ที่เด็ก สิบเจ็ด คนหายไป แล้วก็บอกว่าพ่อแม่ของอเล็กซ์ที่มาไม่ได้เพราะว่าป่วยอยู่ ครูใหญ่ไม่เชื่อนะนางก็เลยกลับมาอีกนะครับ รอบนี้มาบุกที่บ้านเลย แต่แฟนของอาจารย์ใหญ่เนี่ยดันใจดีนะครับ เชิญเข้ามาในบ้านบอกว่าดื่มน้ำก่อนทันใดนั้นเองเธอก็หยิบของประหลาดขึ้นมาพร้อมกับกรีดที่ข้อมือของเธอ และปล่อยให้ blood นะครับไหลลงไปในถ้วย แฟนหนุ่มเนี่ยใจดีจะเอาผ้าไปเช็ดเลือดให้ แต่ก็ดันโดนนะครับ เอากรรไกรนะ ตัดผมครูใหญ่นะกำลังจะรีบโทรแจ้งตำรวจ เธอเลยหยิบกระดิ่งนะครับขึ้นมาสั่น ครูใหญ่โดนต้องมนต์นะครับ โทรศัพท์ตกลงไปเลย แฟนหนุ่มถามว่าคุณโอเคหรือเปล่าเนี่ย หญิงแก่นะครับดำเนินพิธีกรรมของตัวเอง พร้อมกับหักไม้ พอหัก branch นะครับกิ่งไม้เสร็จ คุณครูใหญ่เนี่ยก็กลายเป็นอีกคนนึงนะครับ พร้อมกับเข้าไปบีบคอแฟนของตัวเอง หญิงแก่ไม่รีรอนะครับ หยิบผมของจัสตินขึ้นมา พันเสร็จเรียบร้อย แล้วก็หักเหมือนเดิม เรื่องราวนี้จะจบลงอย่างไร จัสตินจะหาเด็กทั้ง สิบเจ็ด คนเจอไหม ชื่อเรื่องว่า The Weapons นะครับ ใครดูแล้วมาเล่าให้ครูฟังหน่อย
อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ วันนี้ไม่ได้จะมาหลอกนะครับ แต่ครูมีอะไรมาแนะนำนี่เลยขนมเอลเซ่ถูกใจถูกใจใครๆก็อยากชิม ความจริงเขามีหลายรสเลยนะครับ แต่ว่ารสแรกที่ครูหยิบมาวันนี้ก็คือรสมะพร้าว จะบอกว่าปกติอะไม่อินนะ แต่ทำไมไม่รู้อันนี้อร่อยมาก
อืม
ส่วนอันนี้เป็นรสโปรดครูเลยนะครับกลิ่นวานิลาสำหรับใครที่อยากหาอะไรทานง่าย ๆนะครับ ตอนเช้านะหิวๆนะ ตัวนี้เลยครับ รับรองอร่อยมาก ยังมีอีกหลายรสนะครับ
อืม
ไปลองกัน
หาซื้อได้ในโลตัสบิ๊กซีแมคโครหรือร้านค้าทั่วไป